สวัสดีครับ ฝนตกเด้อครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาฝนตก โอ้ ตกแรงเลยครับสิ อะไรลูก โอ้ สวยมากเลย เดี๋ยวป๊าป้าไปดูแม่ทำอะไรกิน เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับแม่บ้านเฮ็ดหยังกินเด้อ เฮ็ดหยังกิน
ข่าเนื้อ
โอ้ ข่าเนื้อ
อืมข่าเนื้อใส่หมักลิ้นใหม่เนี่ย
ข่าเนื้อใส่บักลิ้นไหม้พี่น้องเนาะ
เด้อ
นี่นี่บักลิ้นไหม้เราย่าง ย่างแล้วก็ซอย เนื้อนี่เราก็ย่างไว้แล้วครับ นี่ใส่อิหยังแล้วเนี่ยนี่
ยังบ่ทันได้ใส่หยังเลยหากะเฮ็ดเนี่ย
โอ้ โอ้ ขั้นแรกก็ใส่น้ำปลากันครับ อย่าใส่หลายนะครับน้ำปลามันสิเค็ม
เดี๋ยวนิดนึง
นี่ครับ ปลาร้า น้ำปลาร้าครับ หรือว่าน้ำปลาแดกเรานี่แหละครับ อันนี้ก็อย่าใส่หลายนะครับ มันสิเค็ม คนครับ ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายอันนี้ ผู้ใดมักใส่หลายก็ใส่หลายหลายเด้อ อันนี้พริกผงครับ พริกผงตำเองครับ อย่าฟ้าวใส่หลายมันสิเผ็ดโพด ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วใส่หลายจักหน่อย
น่าคือ อืม
ใส่บักนาวพร้อมครับ เนื้อนี่เราย่างแบบ เอาแบบบ่สุกหลายนะครับ เนื้อเราย่างแบบพอดีพอดีนะครับ สุกหลายมันสิแข็ง
แล้วมันสุดท้ายแล้ว
ทีนี้ก็ใส่นี่ครับ บักลิ้นไหม้ที่เราซอยไว้นี่ครับ ใส่ลงไปครับ ต้นหอม พริกซอย อันนี้หอมแดงซอยก็มีครับ โอ้ เป็นตาแซ่บหลายครับเด้ ชิมแหม พอดีบ่
เอาสิ
คนให้มันเข้าเครื่องจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บบ่ครับเพีย ป๊าดโถ
ชิมกัน
เป็นจั่งใด
กับ
อืม แซ่บแล้วว่าซั้น มามาครับมา กินข้าวนำกันพี่น้องพี้ โอ้ เป็นตาแซ่บหลายครับ สุดยอดเลยครับ ก้อยเนื้อ โอ้ บ่แม่น พาเนื้อใส่บักลิ้นไหม้ มามาพี่น้อง